สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ครีมมาลงอีกแล้วนะคะล็อตเมื่อกี้หมดไปแล้วนะคะล็อตวันนี้ลงเยอะมากด้วยพี่น้องท่านใดที่สนใจนะคะอยากสวยใสก่อนสงกรานต์นะคะไม่ว่าจะเป็นครีมสลายฝ้าหรือว่าอยากเพิ่มผิวขาวนะคะด้วยโลชั่นนมหอมนะคะตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นด้วยพี่น้องต้อนรับสงกรานต์นะคะซื้อหนึ่งขวดแถมสบู่นะคะก้อนละแปดสิบบาทฟรีไปเลยเด้อพี่น้องสำหรับครีมทาหน้านะคะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นก็คือซื้อครบสามร้อยบาทโอนจะส่งฟรีทันทีนะพี่น้องนี่ละค่ะพี่น้องท่านใดที่อยากขาวอยากใสอยากสวยก่อนสงกรานต์เด้อก่อนไปเจอหมู่ก่อนจะกลับบ้านมาพี่น้องสนใจมีงบหลักร้อยนะคะอยากจะสวยอยากจะขาวทักมาสอบถามนะคะทางเพจของเราของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ใช่ของปลอมแน่นอนมั่นใจได้เลยเด้อพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจทักถามแอดมินทางเพจ Facebook ของแอ๋วชวนกินแซ่บนัวได้เลยค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะสวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพอกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำสไบนางจ้ะตำสไบนางแบบแซ่บๆเลยตำเองแซ่บเองจ้ะมื้อนี้บรรยากาศดีแฮงจ้ะลมกินยามใดขมยามนั้นมะระ
ครับสวัสดีครับ <laughs> อ้าวจะเปิดประตูไปปะนั่นมาเด้อพี่น้องเด้อเสียน้ำกันแต่เศร้าแต่เสี้ยวเลยมันอืม
แพ็คของหาก็แล้วพี่น้อง
เหงื่อแตก
สงกรานต์พี่น้องสั่งหลายว่าซั่นสงสัยสิกลับบ้านอยากหน้าขาวหน้าใสก่อนสงกรานต์จัดเด้อพี่น้องค่ะ
อันครีมครีมบ่พอแพ็คของรถมาส่งพอดีแพ็คฟ้าวๆบ่นะ
ของเบิดพอดีของมาส่งเลยต้องฝากแพ็คให้เพิ่นก่อน
เหงื่อแตกเลย
สั่งมาปานใดก็บ่ทันลูกค้าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องค่ะ
วานเด้เพิ่นมาซื้อครีมนำมาแต่บักไกลอย่างเด้
โอเค
ระยะทางว่าแม่นอำเภอพุ่นล่ะเกือบยี่สิบโล
บ้านเนี่ย
<laughs> ขี่มอไซค์มาทุ่งนา ทางบ้านป่าวายบ่หรือทางใด
เมื่อวานอยู่ เมื่อวานอยู่บ้านเฮา
บ่ <laughs> มาเอาหอนหม่องหอนบอนตรงไร่ตรงนาเลยพี่น้อง
บ่แม่น คือหาบ้านเห็นซั่นได้ว่า <laughs> บ้านอยู่ทุ่งนา เราไปถามไผแล้วคือฮู้ว่าบ้านเฮาอยู่ไส <laughs> บ้านบ่ได้อยู่ในบ้านนะนะพี่น้อง
อืม
ครับ
เอาท่า มื้อนี้ทรงๆลม เย็นยามมื้อเช้า สิเป็นคือมื้อวานบ่บุพี่น้องว่าแม่นฝนสิตกไหมเอาครับ
ยามมื้อเช้าลมดีจั่งซี้ล่ะมื้อวานยามมื้อแลงสิตากแดด
จอไว้ จอไว้ถ้าตกใส่สงกรานต์บ่ใช่ไหม <laughs> ยังใส่สตรอเบอรี่พร้อม
อืม สตรอเบอรี่ยังในตู้เย็นเลยตำใส่นำ ครับ
มากินมะละใครอยู่มะละเต็ม สวนเลยพี่น้อง หัว หัวสวนน่ะขึ้นมันขึ้นเบิด
นี่หน่อยๆกินง่ายพี่น้องคะเอาในออกเด้อ ขมคือเก่าแหละแต่ว่ามันสิบ่ กัดบ่ถึงในมันบ่แข็งนะ จะกรอบ อืม
เอาเนี่ย กรุบๆเอง
ครับ
แกงแกงกบ เย็น เย็นสวยๆเลย หน้าบ้านมาท่านมีโฮมต้นไม้ อันเป็นอุ้มอยู่พี่น้องมาท่านสิเป็นตะนั่งอยู่เวลาอัน เที่ยงเที่ยงบ่ายๆมา
แบบ
สงกรานต์ผู้ใดลางานได้หลายกว่าหมู่นะลาได้ผู้ละจักมื้อแหน่พี่น้อง ที่กี้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ บ่มีวันหยุดเลยผมเทศกาล
เทศกาลแห่งบ่ได้หยุดติ
<laughs> ได้กลับบ้านแต่เวลาคนบ่กลับ คิดฮอดญาติพี่น้อง
ให้ลูกน้องกลับเจ้าของเฮ็ดงาน
ขึ้นหมดเออ หมู่พวกก็บ่ได้กลับจังซี้ กรุบๆเดี๋ยว
อืม แซ่บ อืม เอาละ
จัดจาน
โอ้ยพี่น้อง สะใจ แซ่บนัวสดหน้าเพิ่งนัวค่ะพี่น้องจ้าเอาสำหรับมื้อนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะคะที่เขามาให้การติดตามรับชมฝากพี่น้องท่านใดที่สนใจนะคะ อยากสอบถามผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับหน้าแล้วก็ผิวโตนะคะสามารถทักถามแอดมินทางเพจ Facebook ของแอ๋วชวนกินแซ่บนัวเด้อพี่น้องบ่ว่าสิพี่น้องทาง อ่า YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook นะคะสามารถทักถามได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะสำหรับมื้อนี้เราสองคนก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว
ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ